สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสู้ขู่สุคนวันนี้แอดพาพี่น้องมากิน ข้าวเที่ยง ตอนบ่ายสาม อันนี้เป็นแกงหน่อไม้คุณแม่เป็นคนแกงมาให้นะคะ อันนี้ก็คุณแม่มาให้เมื่อเช้า ทุกอย่างค่ะ วันนี้กับข้าวไม่ได้ซื้อนะคะ อืม ผักมีบัวลาย กระดูกหมู หมกหน่อไม้ ฝีมือคุณแม่กินยำไหนก็แซ่บเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปแอซิล่าให้ฟังว่าตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นอยู่ไสเป็นแนวใดแน่เนาะ ขอกินก่อนเพราะว่ากินไปเว้าไปมาสิบ่เข้าใจอะนะ อืม โอ้เผ็ด อืม มันนี่มีป้าคนหนึ่ง มันโทรมาถามเรื่องศัลยกรรมเนาะไปติดตามใน เพจรีวิวหมอสุทัศน์ได้เลยนะคะ เป็นเพจผ่าตัดกรามผ่าตัด โหนกแก้มแบบนี้นะ เพราะว่าไอ้ก็ ให้คำแนะนำได้อยู่แต่ก็บ่ได้หลายนะ บางนี้คำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อทุกคน ซักติบข้าว ติบข้าวเปียกฝนตกคุมื้อ ได้เอาเสื้อเข้ามาตากข้างใน เดี๋ยวเสื้อออกข้างนอกหรอเปล่า อืมเดี๋ยวก่อน แบบ ขวดใหญ่ๆ กินมื้อละ สี่ห้าเม็ดพอ มันเหม็น แปรงกับเซาเขาบอกว่าให้กินมะเขือเปราะตัดมันก็ซอยได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้ช่วยได้เยอะนะคะทุกคน แต่มันก็ยังมีกลิ่นก็ดีกว่าไม่กินนะเนาะ มาได้ แซ่บจ้ะ รีวิว หมู เห็ดเข็มทอง สูตรของแม่อายนี่หูเลยเขาสิมักแกงใส่ เห็ดเข็มทอง ปลาหมึกแห้ง แต่มื้อนี้สงสัยบ่มีปลาหมึกแห้ง ใส่หมู หนังหมู หนังหมูหรือหนังงัว หนังงัวเนาะ ซื้อปลาเข็งมา สามตัวร้อยยังไม่ได้กินอยู่ สงสัยได้ทิ่ม ถ้าข้าวบ่ติดมือแสดงว่าบ่แม่นลูกอีสานขนานแท้ เข้ากันเด้อสตอกับอันนี้ หมกหน่อไม้มักกิน มาเด้อ เดินยากเด้อมา เห็ดปวกหลังบ้าน อืมเผ็ด เผ็ดบัดตาย อือหือ หูเรื่อง ลูกโดด อืม หน่อไม้กับเผ็ดเนาะ เผ็ด มีแห้ง อันนี้ไอก็จะกินแค่ จะกินแค่คาบเดียวนี่นะคะตอนแรกก็กินพวกผลไม้ผลไม้เนาะ มาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ ตอนนี้พ่อใหญ่ฮอดไสแล้ว ตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นฮอดสวีเดนแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าบ่แม่นลูสวิกอะมาเลสเตดเหรอมาเลสเตด อย่างนั้นแหละมาเลสตินสเตดนั่นแหละ เออเอิ้นว่าถูกเด้อพี่น้องไปฮอดนั่นแล้ว แล้วเพิ่นก็จะอยู่ประมาณ สามวันนะคะกางเต็นท์เบิ่งนะว่ามันแข็งแรงพออยู่บ่เพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันอยู่ใกล้กับแม่น้ำ ถ้าสมมติมันบ่แข็งแรงอย่างมันก็จะรูตรงนั้นนะนะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นก็อยากให้มัน แน่นอน ว่าอีหยังทุกอย่างมันโอเค เพิ่นจึงให้อายไปเนาะอายก็เลยถามเพิ่นว่าอายก็เลยถามเพิ่นว่าสิให้อาย เอ่อแพ็คของเลยบ่สิซื้อตั๋วเลยบ่นะเพิ่นก็เลยบอกว่าอย่าพึ่งเดี๋ยวฉันไปฮอดพู้นก่อน แล้วฉันก็อยู่ประมาณ อีกประมาณ สามสี่มื้อ แล้วฉันก็จะจองตั๋วให้เธอ แล้วฉันก็จะมารับเธออยู่สต็อกโฮล์มนะ อยู่ อยู่สนามบินอารันดาเหรออารันดาบ่พี่น้อง สวีเดนนะนะ นั่นแหละค่ะ เพิ่นก็เลยบอกอายแบบนี้เนาะ ถ้าถามว่า เพิ่นเมื่อยบ่ ในการเดินทางนี่เพิ่นบอกว่าไม่เหนื่อยนะคะ ทุกคน เพิ่นไปเร็วกว่าตอนที่อยู่กับอายด้วยซ้ำไปใช้ระยะเวลาแค่ สามสี่ วัน เพิ่นไปฮอดสวีเดนแล้ว ตอนไปนำอายเนี่ยเป็นอาทิตย์เด้พี่น้อง นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีคนบอกว่าเราจะทันเก็บเห็ดไหม อันนี้ก็ อาจจะทันนะคะ แต่ว่าเห็ดผึ้งนี่มันก็ อาจจะทัน อาจจะไม่ทัน เพราะว่ามันก็ออกเป็นบางช่วงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเห็ดเหลืองนี่มันก็เป็นการที่แบบว่าออกยาวนานก็อาจสิทัน แต่บ่ทันก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าอายก็ บ่อยาก pushing เรานะบ่อยากเร่งเราแบบนี้นะพี่น้อง ก็แล้วแต่ว่า เราสิ จองตั๋วให้ตอนใดอายก็ไปตอนนั้น นั่นแหละค่ะ แล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า เดี๋ยววันนี้อ่ะ เพิ่นก็สิลองกางเต็นท์เบิ่งมันเป็นเต็นท์ทรงพีระมิดเก็บเต็นท์น้อยๆว่าแนวใด แต่ถ้าสมมุติว่าไอหนาว อยู่บ่ได้ก็อาจสิเช่าเป็น อ่าเคยบอกเป็นห้องเนาะข้างๆ แคมปิ้งอะไรพี่น้องจ๋านั่นแหละค่ะก็เลยมาอัปเดตว่าพ่อใหญ่เพิ่นไหวนะคะ ทุกคนไหวแล้วก็เพิ่นก็ไปฮอดสวีเดนแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงเป้าหมาย เป้าหมายถ้าสมมุติว่าจากนั่นไปพุ่นกับประมาณ สองสามร้อยกิโลเนี่ยแหละก็บ่ได้อันนี้นะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ สำหรับคนที่เขาเจ้าซัมเมอร์เนาะคนวัยทำงานช่วงช่วงนี้ก็คือเริ่มจะกลับไปทำงานแล้วนะคะ นอกจากคนที่มี long summer ถึงอยู่ โดยส่วนมากคนที่ใช้รถบ้านรถคาราวานช่วงนี้ก็จะเป็นคนเกษียณอายุแล้วก็แบบว่า เอ่อซัมเมอร์ยาวกว่าปกติอะนะ แต่ว่าคนทั่วไปซัมเมอร์ก็หมดแล้วนะ ก็คือเขาก็จะกลับไปทำงาน ก็เวลาไปแคมป์ไหนแบบนี้ก็ โดยส่วนมากมันก็สีว่างอะนะ มันบ่ค่อยเต็มคือช่วงซัมเมอร์ตอนเดือนกรกฎานะทุกคนจ้ะโอเคเนาะสำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย